สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ตู่ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับหาโมงแรงพี่น้อง แอล อี ดี เราเหลือแต่ทัดหน้านะครับ เหลือแต่ข้างหน้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่เราทำการชี้แจงบ้านน้องผือครับพี่น้องบ้านน้องผือตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ บรรยากาศ โอ้ย
ใจกัน
โอ้ตื่นหมด
กระได
ตื่นหมดตื่นหมด แม่พี่น้องสาดเต็มแล้วครับ ไม่ต้องถามหาถึงเวลามาให้เห็นบาดบังมานะครับพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่ไปไปขางเมี่ยมพอดีพี่น้องสัตว์ชูนี้ครับ นี่ เอฟซีมานอนถาครับพี่น้อง ตอนนี้สาดเต็มแล้วครับ ปูเสื้อปูสาดเต็มหอด เฮ้พี่น้อง กว้างอยู่ครับพี่น้องสนามกว้างครับกว้างอยู่ข้างแคบครับ <laughs> กว้างอยู่ข้างแคบ อืมกว้างอยู่ครับ
ได้ห่านกับไปครึ่งครึ่งวัดแล้วเนาะ
ร้านค้าร้านขายเอา มันก็มีหมองอยู่แล้วเพิ่นมูลเขาอยู่ในบวกก็ได้หลายอยู่แล้วครับ โอ้ย
ก็สิไข่โพด
เศรษฐีอร่อยดีนะครับเศรษฐีอร่อยดี พี่น้องบรรยากาศ ขอบคุณครับ เออพี่น้องสาดปูสาดเต็มหมดแล้วครับ อาดเอาครับพี่น้องเอา หลังจากแดดมาสวัสดีค่ะคนสวย ได้ที่หรือยัง เข้ามาอยู่ใต้ศาลาเลย นี่นะบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อ๋อพี่น้อง เอาเสียงานเสียเปียกมัดทุกคนครับ นะครับ หลังจากที่มันแดดไม่เป็นพื้นปูนนะพี่น้องเนี่ยครับพื้นปูนพื้นปูนที่นี่แดดลมล่มตกวันนี้มันละอุขึ้นครับคล้ายๆว่าอายมันขึ้นครับมันคล้ายอายหอนออกมาครับ ไม่เอาแบบ เอาจนคนชิงลูกครับพี่น้องเมื่อครับ เอาจนคนชิงลูกครับ อ๋อเดินวัดนี่กว้างๆเนี่ยสาดเต็มหมดแล้วครับ มันปูเสื้อปูสาดเต็มหมดแล้วครับ อ้าว กูบ้าไปสายเหมือด อร่อยดีอร่อยดีมาเด้อ อร่อยดีไหมอร่อยดี
เอาบอสโจไปยังก็จ้ะบ่ได้มา
ผู้ใดบ่าวมาไหนมาครับ
โอ้ยนั่นผู้นั่นเบ้าไทยผู้หันว่าเพิ่นไปแสดงหนังหวังข่อยเลยเอาไปแล้วเพียงก็สิบ่มาใกล้ๆบ้านนึงว่าสะดอก
เนี่ยน้ำมันขึ้นเราไปอยู่ไหม
เพิ่นว่าบอสโจบ่มาไปแสดงหนังเพิ่นว่า
<laughs> เอาอยู่ลงขวางอยู่
โอเค
เอากองไว้หนึ่งก็ได้จะแผ่นเนี่ยกองไว้กัน
เดี๋ยวกองไว้ก่อน
เอาเบียดไว้เนี่ยยิงไว้เนี่ย เอายิงไว้เนี่ยก่อนเนี่ย สี่แผ่น สี่แผ่นเอาไว้สี่แผ่น สี่แผ่น นี่เบื้องหลังความสวยความงามนะครับอ้าว สวัสดีครับสมัคร costume เหรอคะ ฮะ นี่ costume มาใหม่ใช่ไหม อ๋อ สอนงานน้องเลยนะ costume ฮะ costume มาใหม่ อ๋อ เนี่ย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 มาดูนั่งดูเขาเสียบขนเนี่ยมามาไปฝึกงาน ฝึกงานไหม ไม่ไม่ฝึกงาน costume เหรอ <coughs> เอาของอยู่ในห้องออกไป นี่มึงยี่รออะไรไหม มุดเข้าไปบ้าง มุดซ้ำหุ่นมุดซ้ำหุ่นมุดเข้าไปแล้วดึงออกมาฮะ มีอันสองถุง เนี่ยพี่น้อง ความสวยความงามด้านหลังเวทีนะครับอันนี้กำลังเสียบขนครับ นี่แผนกคอสตูม ลาบไก่ป่ะ อืมลาบไก่ลาบไก่ ลาบไก่ชิ้น ลาบไก่ซีน เนี่ยความสวยของงามน้องนั่งหางเครื่องเขากำลัง แต่งองค์ทรงเครื่องอ้าวอะไรดีทีมงานอะไรดีเขาลงบูธแล้วนะ ทีมงานอะไรดีอ่ะเขาลงบูธแล้วเขาตามหาอยู่ อ่าอ่าแม่นแม่น <laughs> พูด พูดอะไรใช้เสียอะไรดีวะนะเพิ่นว่า อ่า เอาเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุก การติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า นี่ครับอุ้งอิงมาแล้วครับพี่น้องอุ้งอิงมาแล้วพุ่นยิ้มปุยปุยยิ้มคอยยังมู่ครับพี่น้อง